สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับจากที่ผมได้รีวิวนะครับก็คือชุดเบรก Brembo นะครับตัว GT นะครับหน้า 6 หลัง 4 ในรถ Audi ไปตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 2020 นะครับซึ่ง Audi ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า ด้านหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ที่ใช้รถนะครับรุ่นใหม่ ๆ เดี๋ยวนี้มันเป็นเบรกมือไฟฟ้าหมดแล้วนะครับก็จะมีข้อกังวลนะครับว่าเฮ้ยใช้เบรกมือไฟฟ้า แล้วเราจะไปแปลงได้ยังไงนะครับ บางท่านก็จะได้รับคำแนะนำมาว่าก็เปลี่ยนแต่ชุดเบรกข้างหน้าสินะครับหลาย ๆ ท่านก็ไปเปลี่ยนแต่ชุดเบรกข้างหน้านะครับ ซึ่งผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า มันมีวิธีอยู่นะครับ วิธีแรกนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการเปลี่ยนชุดเบรกนะครับ ก็คือเปลี่ยนชุดเบรกข้างหน้าอย่างเดียวได้ไหมได้คำตอบคือได้ครับ แต่ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ว่าอย่างเปลี่ยนชุดเบรกข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยของเดิมของรถมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น4 pot นะครับ เราเปลี่ยนให้การเบรกที่ดีกว่าเดิมนะครับ เราก็ใช้เป็น4 pot ใหญ่ mono ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้เป็นตัว6 pot ก็ได้ แต่การใช้6 pot มีผลอย่างไรนะครับ อันเนี้ยผมต้องบอกว่า ข้อเสียของมันก็มีนะครับ ในเรื่องของเวลาเราเบรกหนักๆ ต้องบอกว่าเบรกหนักๆ เบรกกระทันหันเนี่ย คาลิปเปอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวด้านหลังนะครับที่เป็นตัว เบรกมือไฟฟ้าเดิมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะล็อกรถได้นะครับ ไม่สามารถที่จะพยุงรถได้นะครับ ถ้ารถอาการมาหนักๆแล้วเบรกหนักๆ โดยใช้6 pot นะครับหน้าทิ่มแบบนี้เนี่ยอาการหลังรถอาจจะเซได้นะครับ อันนี้คือความจริงต้องบอกกันนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านไม่ได้ทราบเรื่องจุดนี้ก็ติดตั้งแต่ข้างหน้ามา มันเบรกดีก็จริง แต่ถ้ารถกระทันหันล่ะ ผลเสียของมันล่ะ ใครเคยบอกคุณไหมนะครับ แต่ วันนี้ผมมาบอกนะครับอ่ะข้อที่2นะครับก็มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างตอนนี้ที่ติดตั้งไปเนี่ย ผมติดตั้งเป็นแบบไหนนะครับ มันมี 2 แบบนะครับ อย่างแบบแรกคือ หน้า 6 หน้า 4 หลังเบรกมือไฟฟ้าเดิมนะครับ หน้า 6 หลังเบรกมือไฟฟ้าเดิมนะครับ หรือเป็นหน้า 6 นะครับ หลัง 4 นะครับ หลัง 4 pot ซึ่งหลัง 4 pot เราบอกว่าเราจะเพิ่มเติมในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าเดิมแยกมา แยกการทำงานนะครับ พออย่างล่าสุดที่ผมทำคลิปไปนะครับ แยกการทำงานก็คือเป็นหน้า 6 หลัง 4 พูดง่ายๆว่าในเรื่องของการเบรกหยุดรถเนี่ย เราใช้ประสิทธิภาพของ ตัวคาลิปเปอร์ ด้านหน้า 6 pot ด้านหลัง 4 pot แบบเต็มๆนะครับรถมาปุ๊บเบรกปื๊ด4 pot หลังพยุงรถไม่ให้รถไม่ให้ตูดส่าย ไม่ให้ตูดดิ้นนึกออกไหมครับเบรกหนักๆปุ๊บ อันนี้คือการใช้เบรกเต็มประสิทธิภาพทั้งหน้าและหลังคำถามคืออ้าวแล้วเบรกมือไฟฟ้าเราแปลงยังไงอะเบรกมือไฟฟ้าทำไมแยกมานะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับสามารถทำได้ 2 แบบคือเปลี่ยนเบรกมือไฟฟ้าใหม่ กับใช้เบรกมือไฟฟ้าเดิม ซึ่งตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมใส่ไปเนี่ยผมใช้เป็นตัว จานของ iHub เขาจะทำเป็น Radial Mount แล้วก็เป็นตัวขาของ iHub มาเนี่ยเป็นตรงรุ่น ซึ่งย้ายตำแหน่ง ของเบรกมือไฟฟ้าย้ายตำแหน่งนะครับย้ายตำแหน่งเพื่อจะใส่4 pot เข้าไปได้ข้างหลังนะครับเท่ากับเราแยกกันนะครับ ฟังดีๆ เราแยกกันตรงที่ว่าเบรกมือไฟฟ้านะครับใช้ในการที่จอดรถแล้วไม่ให้รถไหลนะครับเบรกปั๊มคาลิปเปอร์4 pot ใช้ในการหยุดรถนะครับ เบรกหน้า 6 หลัง 4 ใช้ในการหยุดรถ อันนี้เข้าใจแล้วนะปึ๊บมาที่เบรกมือไฟฟ้าก็มีคำถามต่อว่าเอ๊ะแล้วการแปลงแบบนี้เนี่ย มันจะยุ่งยากไหม ABS จะโชว์ไหมแล้วเบรกมือมันจะล็อกไหมทุกคนจะมีคำถามแบบนี้มาเยอะมากนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยว่าจะหลุดประกันหรือเปล่านะครับแล้ว เบรกมันจะล็อกไหมไฟจะโชว์ไหมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ทุกข้อที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราย้ายตำแหน่งสมมติอันนี้เบรกมือไฟฟ้าย้ายตำแหน่งเบรกมือไฟฟ้าเราแค่ย้ายตำแหน่งเบรกมือไฟฟ้าเพื่อให้ใส่4 pot ได้แต่เรื่องสายไฟที่เข้ามาเบรกมือไฟฟ้าเดิม เป็นแบบเดิมทั้งหมดระบบเดิมทั้งหมดเราไม่ได้ยุ่งอะไรทั้งนั้นเลยนะครับระบบคือระบบเดิมทั้งหมดเลยนึกออกไหมครับไม่ได้ตัดต่อสายไฟไม่อะไรเลยเข้าระบบเบรกมือไฟฟ้าเดิมคราวนี้เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้เบรกมือไฟฟ้าเดิมนะครับมันก็จะเป็นขาของเบรกมือไฟฟ้าเดิมมานะครับหรือเปลี่ยนเบรกมือไฟฟ้าใหม่ตามที่ผมรีวิวไปล่าสุดนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าของ Brembo นะครับซึ่ง มันก็จะสายเบรกมือไฟฟ้าก็จะมาเสียบกับเบรกมือตัวใหม่ได้พอดีนะครับก็ย้ายตำแหน่งขามาซึ่งระบบเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้แก้ระบบเลยฉะนั้น การที่จะกลัวเบรกล็อกไฟโชว์ ABS จะมีปัญหาไหมอะไรเงี้ย no หมดสิทธิ์นะครับอันนี้หมดสิทธิ์เลยเพราะว่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจณจุดนี้นะครับวันนี้เลยทำคลิปมาเพื่อให้ได้เข้าใจในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าที่แยกนะครับว่ามันดีอย่างไรนะครับใครที่ชอบแบบไหนได้รับข้อมูลมาแบบไหนก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับว่าจริงไหมนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับหรือจากที่ใครแนะนำมานะครับแต่ ประสบการณ์ที่ผมติดตั้งมาหน้า 6 หลัง 4 นะครับแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ร้านเรานะครับมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรือบางเจ้าแต่ทั้งโลกนะครับตอนนี้หลายๆประเทศเขาก็ แก้ไขโดยการที่ติดหน้า 6 หลัง 4 แยกเบรกมือไฟฟ้านะครับอย่างผมทำผลงานไปก็จะมี Mercedes-Benz นะครับที่เยอะๆก็จะมี Vellfire Alphard นะครับอย่างเงี้ยเขาก็แยกเบรกมือไฟฟ้าเลยแยกการทำงานไปเลยข้อดีของมันก็คือว่า ผ้าเบรกมือไฟฟ้ามันไม่ต้องใช้ร่วมกับเบรกเนี่ยมันก็ไม่หมดไวนะครับและอีกอย่างคือเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยจานจะบาง ถูกไหมครับจานก็จะหมดไวนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับจานมันสามารถหนาได้ถึง26มิล28มิลนะครับมันหนาได้ขนาดนี้เท่ากับว่าเราได้ใช้นานแล้วก็ไม่เปลืองผ้าเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะใช้ตอนแค่เหยียบหยุดรถเท่านั้นนะครับเท่ากับว่าเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยแค่หยุดรถเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือคลายข้อสงสัยแล้วนะครับแล้วถามว่าเอ๊ะติดตั้งไปแล้วประกันยังไงนะครับต้องบอกว่า เราดูแลให้ทั้งหมดอยู่แล้วผู้ที่ติดตั้งชุดเบรกกับเราเรามีการรับประกันเราดูแลให้อยู่แล้วรับรองว่าไฟไม่โชว์เบรกไม่ล็อก ABS ไม่มีปัญหาแน่เพราะอย่าลืมนะครับว่า ทุกอย่างสายสัญญาณทุกอย่างเราไม่มีการตัดต่อมันคือสัญญาณเดิมย้ายแค่ตำแหน่งขาย้ายแค่ตำแหน่งปั๊มเท่านั้นเองครับแค่นี้ก็สบายใจแล้วใช่ไหมครับ โอเคมีอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาตามเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ